วิเคราะห์บอลยูฟ่าซูเปอร์คัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ vs เซบีย่า ประจำวันพุธที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 สนาม สตาดิโอ จอร์จอส คาริสคากี้เวลา 2 นาฬิกา ราคาบอล แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งสกอร์สูงเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 สถิติการพบกันของทั้งสองทีมใน 4 เกมล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปได้ทั้ง 4 เกม สภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีม แมนซิตี้ยังไม่สามารถใช้งานเควินเดอบรอยจอมทัพตัวเก่งและรูเบนดิอาสกองหลังจอมแกร่งที่ควงแขนเดี้ยงรวมถึงอีก2แนวรับอย่างจอห์นสโตนกับไควอลเกอร์ก็ต้องเช็คฟิตซึ่งทั้งคู่หลุดจากเกมถล่มเบอร์ลี่ 3-0 เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนอกจากนั้นแบร์นาโดซินวาก็เดี้ยงจากแมตช์ดังกล่าวจนถูกเปลี่ยนยนออกจึงน่าจะได้พักพร้อมกับเติมแจ็คกรีลิชที่ไม่มีส่วนร่วมในแมตช์ที่แล้วลงปักหลักแทนขณะที่เออร์ลิงฮาลันดาวซันโวพรีเมียร์ลีกจะปักหลักหน้าเป้าต่อเนื่อง แมนซิตี้ใช้แผน 4-2-3-1 มี เอเดซอน โมราเอส ริโก้ ลูอิส มานูเอล อากานยี ยอสโก กวาดิโอน นาธาน อาเก้ มาเตโอ โควาซิต โรดริโก เอนานเดส ฟิลโฟเดน กูเลียน อัลบาเรส แจ็ค กรีลิช เออร์ลิง ฮาลัน เซบีย่าพ่ายคาบ้านต่อบาเลนเซีย 1-2 เป็นประเดิมลาลิก้าแต่ขุมกำลังค่อนข้างพร้อมทีเดียวเมื่อขาดแค่ตองกีนีอองซูกองหลังตัวหลักซึ่งเจ็บมาตั้งแต่ปลายฤดูกาลก่อนขณะที่อีกหนึ่งแนวรับอย่างโลอิกบาเดเจอใบแดงเกมลีกแต่โทษแบนไม่มีผลกับรายการนี้จึงลงได้ตามปกติขณะที่แนวรุกเป็นยูเซฟเอ็นเนซิรีดาวยิงตัวเก่งเยื่อนหน้าโดยมีลูคัสโอกัมโปสซูโซและเอริกลาเมล่ายืนกลางรุกเซบีย่าใช้แผน 4-2-3-1 มี ยาซืนบูนู เมซุสนาบาต โลอิกบาเด เนมันยากูเดล มากอสอาคุนยา แฟร์นันโด อีวานราคิติส ลูคัสโอกัมโปส ซูโซ เอริกลาเมล่า ยูเซฟเอ็น เนซีรี สรุปบทวิเคราะห์สภาพทีมแมนซิตี้อาจไม่เต็มร้อยเพราะตัวเจ็บเยอะพอสมควรแต่พวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีผลจากเกมแรกที่ไล่ถล่มเบอร์นาลี่ 3-0 อีกทั้งเรือใบสีฟ้าไม้ปั่นปั้นมือเต็มที่เพื่อคว้าแชมป์รายการนี้เพื่อประวัติศาสตร์สโมสรส่วนเซบีย่าส่งไม่ค่อยดีช่วงโค้งแรกล่าสุดพ่ายบาเลนเซียคาถิ่น 1-2 และสะกดชัยเจอครั้งเดียวตลอด 5 แมตช์รวมปรีซีซั่นนอกจากนั้นแชมป์ยูโรปาลีกไม่ถูกโฉลกกับศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพเนื่องจากลงสนามมา 5 ครั้งปรากฏว่าวืดแชมป์หมด ดังนั้นมาเจอกับแชมป์ UCL ระดับแมนซิตี้ที่ครบเครื่องเชื่อว่าตัวแทนจากสเปนคงรอดยากนอกจากนั้น 4 หนหลังที่ทั้งสองทีมเคยเผชิญหน้ากันก็เป็นซิตี้เข้าวินได้หมดกดไป 12 เสียแค่ 3 ดังนั้นวัดภาพรวมกับราคา 1.5 จัดบอลต่อไป ผลบอลที่คาดแมนซิตี้ชนะ 3-1